ดีใจมากมาแล้วกระโดดดึงเที่ยว
วันนี้จะพาไป
Huahin Marriott PPM Family อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด subscribe ให้ผมด้วยนะคะ หุยมาถึงแล้วว่ะแม่หูตื่นเต้นมาก โรงแรมใหญ่มากโอ้โหมีรถกอล์ฟมารับด้วย แล้วโรงแรมหรูที่สุดในหัวหิน
นั่งข้างหลังเหรอ ระวังหล่นนะ
หูแล้วรถกอล์ฟเขาส่งไปถึงที่ห้องเราเลยค่ะแม่ เจ๋งมาก
แรมใหญ่จริง ร่มรื่นจริง ถูกใจเด็กสุดๆ
โอ้โห ดูต้นไม้สิ แถมมีสระว่ายน้ำข้างๆต้นไม้ แล้วต้นไม้
อยู่สักเดือนหนึ่ง
มันมีสนามหญ้าด้วยนะครับ แล้วเขาจะมีให้เช่าไม้แบดฟรีนะครับ แล้วก็มีสระเราสามารถไปออกกำลังกายทำฟิตเนส แบบทำโยคะตรงนั้นนี่ครับห้องพักเรา
สี่สามหนึ่งเก้านะคะ
สี่สามหนึ่งเก้า นะคะโอ้โห
วิ วินเบสครับ
ห้องพักดีมาก เตียงมีสองเตียง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อีกห้องหนึ่งมีเตียงหนึ่งแล้วก็มีหมอนสองหมอนนะครับ
โอ้ย
มีทีวีด้วยทีวีรุ่นดีมากเลยนะครับ
นี่นี่ โอ้ยโอ้ย
เอาไปเปิดฝั่งนู้นก่อน ได้ครับได้ครับ
อ๋อมันต้องเป็น connecting โอ้ยโอ้ยโอ้ยอุ้ยอุ้ยโฮเวลดูสระดิ นี่ไง
อ๋อ
โอ้
ยายถ่าย
โอ้ พัก Marriott ดีมากเลย อันนี้เรานอนที่ห้อง connecting เป็นสองห้องนอนมีสามเตียง
โอ้ อุ๊ย
ดีกว่าดี
มากันเป็นครอบครัวหลายๆคนห้องแบบนี้เหมาะเลยสะดวกสบายมาก
อุ้ยห้องมาเวล โอ้
สองห้องเลยเหรอ
โอ้ย
ติดกันเลยเหรอ
กี่ใบแล้วครับ
ว้าวโอ้
แล้ว
โอ้ว้าว
เอาแล้ว Happy Birthday
ดิ
สองห้องติดเป็นไปได้ยังไง
โอ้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 อะไรนะยังไงนะ
เนี่ยของห้องนี้
เฮ้ยยาย
อ๋อ นี่นานๆทีแล้วเนี่ย
กว้าง เตียงนุ่มนอนสบายมาก
ถ้าพี่ว่าหมอแบบนี้ยายก็น่าจะนอนได้
นี้
แย่งกันแล้วนะ แย่งกันแล้วนะ
อะไร
บอกว่าห้องนี้
เตียงพวกนี้มันดูดนะเนี่ย
มามา
ดูดดูดดูด
ห้องนี้มันเล็ก
เตียงดูดวิญญาณ
เตียงพวกนี้มันดูดวิญญาณนะ
อุ้ย
คาบอะไร
เดี๋ยวมันก็มีเสียงอะไรหรอก
คาบอะไรฮึ
ชอบอะไรแค่นี้เหรอ
ฟังเดอะโกนมากไง
นี่เหรอ
คือมันอาจจะเป็นการแบบว่า
คาบอะไร
เราอะระวังระวังหลอนจริงๆ
เนี่ยคาบอะไร
ทุกคนดูห้องน้ำอย่างใหญ่ แยกโซนเปียกโซนแห้งชัดเจน
อะไรเป็นยังไงดูดิ จริงๆดู
อ่ะดูดิไปดูดิ โอ้โห ดังเกิน
ทีนี้อย่างเงี้ยแหละวันนั้นเด็กเนี้ยมันจะร้องอย่างเงี้ยแหละตอนเช้าอะ เรานอนอยู่จะตะโกนมันว่าพ่อ
แล้ว มันมีช่องการ์ตูนด้วย
แม่ผมไม่ผมไม่ย้ายห้องละเฮ้ยอย่างนั้นตูด
จะไปไหนเนี่ย
ไปไปเล่นน้ำ
ไปเล่นน้ำ สระที่นี่มีหลายสระมาก แล้วสระที่มาเวลชอบมากเลยก็คือตรงนี้เลยก็มีสวนปะปนสระร่มรื่นแล้วก็สบายตามาก
ก็จะล้อมไปกับห้องพักแล้ว เดินไปข้างข้างหน้าก่อน เดินไปข้างหน้าก่อน
แม่ให้ผมเล่นน้ำได้แล้วผมลงตรงนี้เลย
ใช่
เดินไปดูสระข้างหน้าก่อนดิลูกเนี่ยไปข้างหน้าวิ่งไปเลยไปดูตรงนู้นนู่นเผื่อมีอะไรให้เล่น
ทุกคนดูความร่มรื่นนะ และที่ตึกที่เห็นข้างหน้านี่คือตึกที่เราจะกินอาหารเช้ากัน
ตักลง
ซนเด็กซนเด็ก
หูแม่สระใหญ่มากมีสไลเดอร์ตั้งสองอัน ขอลงตรงนี้เลยแม่นะได้เลย
เหรอ
เอาแล้วผมจะไปเล่นสไลเดอร์ยังไงอะ
ว่ายไป ไปเลยนะพี่ลงไปเดี๋ยวนี้เลย เร็ว
ไม่ลง
เร็ว หลานลงไม่ได้มาเวล เร็วเร็ว
ไม่ลง
นะพี่หลานลงไม่ได้ เร็วเร็วลงไปด้วย
จับมือไม่ผ่านมันเหยียบติ่งว่าอ่ะลงไป
ไม่
โอ้โหเตี้ย
เออเป็นไงบอก
ความสูงน้ำกำลังดีมากเลยประมาณอกมาเวล มาเวลสูงประมาณร้อยสี่สิบเก้าก็ไม่จมว่ายเล่นได้สบาย
เวลาลงแล้ว
มาจะไปเล่นสไลเดอร์อันใหญ่แล้วนะแม่
<laughs> ไม่มีใครเล่นด้วย <laughs>
ไปหาตายายก่อนมาขึ้นไปหาตายายก่อนมา
ไปดีเร็วไปบอกเร็ว
ไปชวนตามาเล่นน่ะ
เร็ว <laughs> กระดึบมา กว่าจะถึง
ปนแล้วดูวิวหน้าโรงแรมหน้าหาดคือแบบสบายมาก หาดสามารถนั่งรับลมทะเลตรงนี้ได้เลย
ใหญ่มาก
ชิลสุด
ไม่สนไม่เอาไม่ลง
ลงทะเลไปเลย
ไม่ลงขี้เกียจลงกัน
ไม่ไม่เล่นทะเลเหรอ
น้ำทะเลหน้าหาดก็จะใสประมาณนี้เลย ลมแรงสดชื่นมาก
แม่อย่าอยู่ห่างเร็ว
ก็มองมองดูดิมันก็มองเห็นแล้ว
เรามาเดินเล่นกันตอนพระอาทิตย์ใกล้ตกดิน มีน้องม้ามาให้ขี่เต็มเลย รอบละ สี่ร้อยยี่สิบ นาที
ก็อยู่นี่เขานี่พี่เขาอยู่ตรงนี้
ผมอยากขี่อะแม่แต่กลัวม้ามันดีด
อ่ะตะคุณพี่คุณน้าคุณน้า
อ่าหนึ่งสองสามดิดตัวเลยนะหนึ่งสองสาม พิงตัวขึ้น ครับเหยียบขากลับหลังมา อ่าเหวี่ยงขาขึ้นมา ยกขาขึ้น โอเคครับ จับเชือกจับเชือก ครับข้างนี้เหยียบไว้
โหเก่งไปหมดแล้วแม่ กลัวตกด้วยมันจะขี่ได้ไหมเนี่ย
คิดอยู่นานว่าจะขี่ไหม แต่มาหัวหินแล้วใครๆก็เชียร์ว่าต้องขี่ม้าให้ได้
เออเขาเดินตาม
ขี่หน้าหาดนี่แหละ พี่เขาใจดีเขาสอนเต็มที่เลย
ไม่เป็นไร ไม่เอา ไม่เอา
เนี่ยไปกันพร้อมกันได้ครับพี่
ไม่เอาไม่เอาไม่ชอบ
ผมจูงให้ไปพร้อมกันได้ครับถ่ายรูปคู่กันได้
ชิลอยู่นะแม่มันไม่ยากขนาดนั้น
ไม่เคยค่ะ
พี่เขาสอนบังคับ
ตอนแรกไม่กล้าขี่ ทีนี้ล่ะขอสองรอบสามรอบเลยไม่ยอมจะเลิก ไหนมีเพลงด้วยเหรอ โอ้ ม้าตัวที่มาเวลขี่ชื่อน้องป๊อปคอร์นมันเชื่องมากเลย บังคับไปทางไหนก็ไปใจมาก พรุ่งนี้ขอแม่มาขี่อีกทีนะ ตอนเช้ากินอาหารเช้าเสร็จจะมาขี่ม้าอีก ไม่เอา ไม่กลัวละชอบละ เช้าแล้วเมื่อคืนนอนหลับสบายมาก เดี๋ยวจะพาไปกินอาหารเช้าที่ห้องอาหารกันอลังการสุดๆ จะไปไหนเนี่ย บอกสิจะไปไหน จะไปไหน โอ้ย ก่อนเข้าห้องอาหารก็ต้องแจ้งเลขที่ห้องเขาก่อนว่าอยู่ห้องไหนนะ อาหารเช้าเขาจะเป็นแบบอินเตอร์บุฟเฟ่มีอาหารหลายชาติมาก
กินอะไรที่
ที่นี่มีหมดสำหรับอาหารเช้าจัดเต็มสุดๆ แล้ววิวดีมาก
สลับสลับสำหรับ
ที่เราไปเป็นวันอาทิตย์ แต่ห้องอาหารก็ค่อนข้างใหญ่มากแต่ก็มีโต๊ะนั่งตลอด
ตามตาไป
เวลอยากกินอะไรไปเดินเลือกเลย มีอาหารทุกแบบเลยทุกชาติเลยด้วยอินเดียก็มีไทยก็มีลูก
ไปกับตาเนี่ยไปงั้นอะ นู่น
ฝรั่งก็มี
เหมือนเดิมครับ ผมอยากกินคอร์นเฟลก
ข้างหลังที่เห็นเป็นโซนชีส คือชีสเยอะมาก มีให้เลือกหลายแบบสุดๆนี่ไงคอนเฟกมาเวลเจอแล้ว
มีนี่ไงเต็มเลย อันนี้ไง
โอ้แม่คอนเฟลกมี
เนี่ย
ต้องหลายรสด้วยผมจะกินทุกรสเลย
เบาๆนะ
พอกินอาหารเช้าเสร็จเราก็มานอนพักที่ห้องพักสักครู่หนึ่ง เดี๋ยวตอนบ่ายค่อยไปหาอะไรทำกัน จากห้องพักคือดีมาก โปร่งโล่งสบาย เห็นต้นไม้ตัดกับสระว่ายน้ำสีฟ้าคือเลิศที่สุด facility ในโรงแรมคือครบ ไม่ต้องออกไปไหนเลย แค่อยู่พักในโรงแรม พักผ่อนก็คือเต็มที่แล้ว
แม่ผมอยากขี่ม้าอีกรอบนะ
ติดใจขนาดไหนขอเล่นสองวันติดเลยจ้า
เออ
เราไม่ต้องถอยหลังเราดึงเอียงเลี้ยวข้างหน้าพอ ถ้าเราถอยหลังเขาจะยกหัวขึ้น อ่าเราโรยลุยลงได้เลย เลี้ยวอีกเลี้ยวอีกไปในน้ำเลย
กิจกรรมที่นี่เยอะมากมีให้ทำหลากหลายสุดๆ
อ่ะได้ได้ ได้ได้
อาสนามหญ้ากว้างมากเลยแม่ เดี๋ยวจะไปเล่นแบดต่อ
วิ่งทำไมอ่ะ เฮ้ยอย่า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 ไปเหยียบเขาอย่าไปเหยียบเขา เร็ว
บรรยากาศตอนเย็นของโรงแรมไม่แพ้ตอนกลางวันเลย ทางโรงแรมจะติดไฟเป็นจุดๆ เพิ่มบรรยากาศ เพิ่มความฟีลลิ่งให้เข้าไปอีก
เหรออันเนี้ยเหรอ อืม เนี่ยสไลเดอร์ตรงนี้ใช่ไหม นี่เรากินอาหารเช้าตรงนี้
กินอาหารเช้าเสร็จก็มาเดินชมวิวดูบรรยากาศซะหน่อย
เดี๋ยวรอตายายเปล่า
อากาศดีมากตอนเช้าวันนี้
รอตายายก่อน ไม่ชวนหรอก เราเล่นไปแล้ว ไม่เล่นแล้ว อ่าได้แล้วบาย
เดี๋ยวก่อนกลับจะพาไปเล่นที่ Kids Club นะคะ มีกิจกรรมให้ทำเยอะแยะเลย
สีเยอะนะถ้าใบเข้มๆมาสวย
มาเวลทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
เพ้นหมวกอยู่ครับ
อ๋อ เป็นมีกิจกรรม paint หมวกใช่ไหม ที่นี่เขามีกิจกรรมเยอะนะ
ใช่
อันนี้ paint หมวกของเราเท่าไหร่ สามร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบ
เออ แล้วก็มี paint เสื้อ มี paint แก้ว มีทำสีเจลทำเทียนด้วยนะ สำหรับเด็กที่ชอบทำกิจกรรม
ใช่
สนุกมาก เพราะมีให้ทำหลายอย่าง
สนุกจริงๆ
ห้อง Kids Club ก็จะใหญ่ประมาณหนึ่งไม่ใหญ่มาก ก็รองรับเด็กๆได้เยอะพอสมควร แต่ที่สำคัญคือมีกิจกรรมให้เด็กๆทำหลายอย่าง
ต่อสีอะไร
ตอนนี้กำลังจะเล่นอูโน่กับแม่
สีแดง แม่สีแดง ได้แล้วแล้วไงต่อ
ก่อนกลับผมจะไปเล่นแบดด้วยนะครับ แม่จะไปเล่นที่สนามหญ้า
อีกกิจกรรมที่น่าจะถูกใจเด็กๆและสายครอบครัวเลย คือเขามีแบดให้เราเล่นด้วย มีตะข่ายให้เสร็จสรรพ สรุปแล้วโรงแรมนี้ชอบไหมครับ ให้กี่คะแนน
เต็มสิบเลยครับ ดีมาก ไว้พาผมมาอีกนะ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 แม่เดือนหน้าเลยก็ได้
จะมาทุกเดือนเลยเหรอลูก?